สงสัยไหมครับว่าเสียงบนเครื่องบินแต่ละเสียงมีความหมายว่าอย่างไร วันนี้ผมจะมาแชร์ 5 เสียงที่ทุกคนต้องเคยได้ยินอย่างแน่นอนครับ นอกจาก 5 เสียงที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้ ช่วงท้ายผมจะแนะนำประโยชน์ของเสียงบนเครื่องบินที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ จะเป็นเสียงอะไรนั้นติดตามกันนะครับ เราจะมาเริ่มเดินทางกันไปพร้อมกัน เสมือนว่าทุกคนได้นั่งเข้าประจำที่แล้วนะครับ เสียงแรกครับ ก่อนจะออกเดินทางนะครับ เราจะได้ยินเสียงนี้ ซึ่งเสียงนี้จะเป็นการสื่อสารกันระหว่างลูกเรือ เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนที่จะออกเดินทาง เช่น การตรวจสอบประตูของเครื่องบิน หรือการปิดช่องเก็บกระเป๋าเหนือศีรษะในห้องผู้โดยสาร เสียงนี้คือเสียงที่พนักงานภาคพื้นดินกำลังปิดประตูห้องเก็บสัมภาระให้เรียบร้อย แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ยินเสียงนี้ แต่หากวันนั้นที่นั่งของเราไปอยู่ใกล้กับประตูห้องเก็บสัมภาระนั้น แล้วถ้าเกิดได้ยินเสียงนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะตอนนี้ทุกคนรู้แล้วครับ หลังจากนั้นทุกคนอาจจะได้ยิน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ลูกเรือจะขอความร่วมมือจากผู้โดยสารทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการขอให้เก็บสัมภาระในที่ที่ต้องเก็บ การเปิด Airplane Mode ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รวมไปถึงการคาดเข็มขัดนิรภัย จากนั้นลูกเรือจะทำการสาธิตและอธิบายข้อควรรู้ รวมถึงสิ่งที่สำคัญต่างๆ เช่น ทางออกฉุกเฉิน หรือการใช้เสื้อชูชีพครับ เอาละครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะออกเดินทาง เครื่องบินของเราอยู่บนรันเวย์และพร้อมที่จะทะยานสู่อากาศ เสียงที่ 3 เสียงเครื่องยนต์ของเครื่องบินครับ ในตอนนี้กัปตันของเราจะเริ่มเร่งเครื่องยนต์เพื่อนำเครื่องขึ้นสู่อากาศ ทุกคนจะได้ยินเสียงที่สูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือเสียงใบพัดของเครื่องบินที่กำลังหมุนอย่างรวดเร็วมากขึ้นครับ แล้วเราก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นเราจะได้ยินเสียงเหมือนแขนหุ่นยนต์พับเข้า นั่นคือเสียงของการเก็บล้อของเครื่องบินนะครับ และถ้าตอนนี้ทุกคนมีอาการหูอื้อ หรือเจ็บหูขึ้นมา ไม่ต้องกังวลนะครับ เพียงแค่เรากลืนน้ำลาย หรือจิบน้ำหรือหาว ก็จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้เช่นเดียวกันครับ อ่ะ เสียงนี้มาอีกแล้ว ทีนี้มาพร้อมกับการปิดสัญญาณไฟด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่ทุกคนจะได้ยินเสียงนี้เมื่อกัปตันนำเครื่องบินขึ้นมาถึงความสูงที่คงที่ แล้วต้องการจะแจ้งให้ผู้โดยสารทราบว่าสามารถถอดเข็มขัดได้ รวมถึงแจ้งให้ลูกเรือเตรียมพร้อมที่จะให้บริการกับผู้โดยสารทุกคนครับ โอ้เสียงติ้งมาอีกแล้ว แต่ครั้งนี้มีแค่ครั้งเดียวนะครับ เสียงนี้เราจะได้ยินก็ต่อเมื่อมีผู้โดยสารที่ต้องการขอความช่วยเหลือ เช่น ขอผ้าห่ม หูฟัง หรือน้ำดื่มครับ หลังจากที่เราได้ทานอาหารและเครื่องดื่มแล้ว ระหว่างการเดินทางหลายๆคนอาจจะฆ่าเวลาด้วยการใส่หูฟัง เพื่อดูหนัง หรือฟังเพลงที่ชอบ แต่มีหลายๆคนที่จะใช้ช่วงเวลานี้เพื่อนอนหลับพักผ่อนนะครับ และนั่นคือเสียงที่ 4 ครับ เสียงเครื่องยนต์ เสียงใบพัดของเครื่องบินที่ทำงานอย่างสม่ำเสมอ คือเสียง white noise ครับ เสียงประเภทนี้จะช่วยให้ทุกคนหลับได้ตลอดการเดินทางเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เครื่องบินของเราใกล้ที่จะถึงปลายทางแล้วครับ เสียงนี้กลายเป็นเสียงที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะครับ เสียงนี้มาพร้อมกับสัญญาณไฟที่จะแจ้งให้ผู้โดยสารทุกคนรัดเข็มขัดครับ หมายความว่าตอนนี้กัปตันได้ทำการลดระดับของเครื่องบินมาอยู่ในระดับที่พร้อมจะลงจอดแล้วครับ ก่อนการลงจอดเราจะได้ยินเสียงเหมือนแขนหุ่นยนต์กางออกอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงเสียงปีกของเครื่องบินที่ขยายออก เพื่อทำการลดระดับและความเร็วของเครื่องบิน และในช่วงเวลานี้เราจะได้ยินเสียงลมต้านที่ดังมากๆ ซึ่งเป็นเรื่องปกติก่อนการลงจอดครับ เสียงนี้จะดังตึกๆ หรือบางครั้งอาจจะมีเสียงเอ็ดอาร์บ้างนะครับ เสียงนี้เกิดขึ้นจากแรงกระแทกระหว่างล้อของเครื่องบิน กระทบกับพื้นคอนกรีตของรันเวย์ครับ จากนั้นเราจะได้ยินเสียงเครื่องที่กำลังหมุนกลับเพื่อทำการเบรก ให้เครื่องบินชะลอความเร็วลงอีกครับ และนั่นคือ 5 เสียงที่จะเกิดขึ้นบนเครื่องบินที่ทุกคนควรรู้ครับ เอาละครับมาถึงเสียงที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ และนั่นคือเสียง White Noise ที่เกิดขึ้นจากการทำงานของเครื่องยนต์ครับ White Noise คือเสียงที่มีคลื่นความถี่สูง กลาง ต่ำ มาควบรวมกัน และมีความถี่สม่ำเสมอ เสียงนี้จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกถึงความสงบ หากเราตั้งใจฟังแต่เสียงนี้จะทำให้เรารู้สึกสงบและหลับได้ง่ายขึ้นครับ คืนไหนถ้ารู้สึกนอนไม่หลับ ลองเปิดเสียงนี้ฟังกันได้นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ และถ้าอยากลองฟังเสียงเครื่องบินก่อนนอนคืนนี้ คลิกที่วิดีโอด้านข้างนี้ได้เลยครับ